สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแนะนำเหรียญ2บาทปีพ.ศ. 2555 นะครับ เหรียญ2บาทพ.ศ. 2555 ด้านหน้าจะเป็นรูปพระฉายาลักษณ์ของรัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังก็จะเป็นรูปของพระบรมบรรพต วัดสระเกศนะครับ หรือภูเขาทองนั่นเองนะครับ เหรียญ2บาทรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญ2บาทที่หายากในลำดับที่ 10 นะครับ นักสะสม ส่วนใหญ่ก็จะเก็บรักษากันแล้วนะครับ ตอนนี้ เหรียญ2บาทพ.ศ. 2555 นะครับ เป็นเหรียญหายากในลำดับที่ 10 นะครับ มีจำนวนการผลิตอยู่ที่ 278 ล้านเหรียญโดยประมาณนะครับ ก็เยอะพอสมควรนะครับ ในเรื่องของราคาเหรียญ2บาทพ.ศ. 2555 นะครับ ราคา ตัวไม่ผ่านการใช้งาน ก็จะมีราคาเหรียญอยู่ที่ประมาณ 20 บาทนะครับ ในสำหรับในการซื้อขายในหน้าเว็บนะครับ แล้วก็ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานแล้ว ก็จะมีราคาอยู่ประมาณ 4 บาทถึง 6 บาทนะครับ ในหน้าเว็บซื้อขายทั่วไปนะครับ ดูได้จากใน Google เลยนะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า เหรียญ ที่จะมีราคามากกว่า 2 แบบนี้นะครับ ก็จะต้องเป็นเหรียญที่มีลักษณะที่พิมพ์ผิดแปลกไปนะครับ ดูจากเหรียญตัวนี้นะครับ เหรียญตัวอย่างที่ผมมีครับ ดูจากด้านขอบได้เลยครับ มันจะเป็นเหรียญที่มีการพิมพ์คาดเคลื่อนนะครับ ด้านขอบก็จะมีร่องที่เพิ่มมานะครับ มีเหมือนเป็นขีดๆนะครับ มีร่องเส้นทับกัน 2 เส้นนะครับ ในลักษณะนี้นะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่มีราคานะครับ ที่นักสะสมเขาซื้อกันราคาก็จะ ไม่ได้เยอะมากนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 50 บาทถึง 100 บาทนะครับ สังเกตง่ายๆเลยนะครับ ถ้าใครมีก็ให้เก็บสะสมไว้ก่อนนะครับ เผื่อในอนาคตข้างหน้านะครับ มันจะเพิ่มราคาขึ้นได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมกันนะครับ ขอบคุณมากนะครับ